พี่โด้คอนเฟิร์มเองเลยนะครับว่ายูโรครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยูโรครั้งสุดท้ายของพี่แกครับโรนัลโดครับลงเล่นในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรมาตั้งแต่ปี 2004 ครับก่อนลุยต่อเนื่องจนถึงยูโร 2024 ก็ประมาณ 20 ปีครับและเป็นครั้งที่ 6 ติดต่อกันแล้วครับและเพิ่งพาทีมนะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศครับหลังดวลจุดโทษชนะสโลวีเนียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมต้องบอกเลยว่า 20 ปีครับกับการเล่นยูโรครับพี่โดแบบสุดจริงๆนะครับผมซุปเปอร์สตาร์วัย 39 ปีเนี่ยกล่าวยืนยันการเล่นยูโรว่าครั้งนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับผมแต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาขับเคลื่อนนะครับผมเขาก็ยังบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาขับเคลื่อนแรงกระตุ้นกับการเล่นยูโรครั้งนี้ก็คือให้แฟนบอลมีความสุขที่สุดครับ ในเกมนี้ครับโรนัลโดและพลาดจุดโทษในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยนะทำให้ต้องโดนจุดโทษตัดสินหลังจบ 120 นาทีครับและก็สามารถแก้ตัว รับหน้าที่ยิงจุดโทษคนแรกเข้าไปได้ครับก่อนที่ทีมจะชนะ 3-0 ครับอันนี้จุดโทษแล้วชนะ 3-0 แต่ก็อย่าลืมนะครับต้องชมผู้รักษาประตูอย่างดิโอโก้คอสตาด้วยเซฟ 3 ลูกรวดเลยนะครับผมไม่ว่าจะพลาดจุดโทษหรือไม่ครับผมทุ่มเททุกอย่างและพร้อมสำหรับความรับผิดชอบเสมอเมื่อสวมเสื้อโปรตุเกสครับมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดทั้งชีวิตครับอันนี้เขาไม่ต้องพูดก็ได้แฟนบอลอย่างเรารู้ดีนะครับว่าเขาจะทุ่มเทขนาดไหนเพื่อทีมชาติโปรตุเกสครับทั้งนี้โรนัลโดยังต้องการทำประตูแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้ครับเพราะว่าผ่านรอบคัดเลือกไปเนี่ยแกยังทำประตูไม่ได้เลยนะก็ต้องรอลุ้นต่อไปแล้วว่าแกทำได้ไหมถ้าแกทำประตูได้นะครับแกจะเป็นนักเตะที่อายุมากสุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ยูโรรอบสุดท้ายด้วยครับก็รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า